สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม WWE ั 2K20 นะครับผมสำหรับวันนี้เราจะมาเล่น b าที่ซ่าเจอกับบล็อกเลสเนอร อยู่กันในศึกอุเรเซนเมเนียรครั้งที่33นะครับผมนย์เปิดตัวมาแล้วฮะดอนิาทูสตาแมมีมยิพพงพรุ้ยยิงพรุ จากวอชิงตันดีซีนะครับผม290อปอนด์ The Animal b a t i s t a ก็เรียกว่าฉายาก็เป็นเดอะสปานะครับผมเดอะสปา Animal b a t i s t a ปัจจุบันนี่ถูกเชิญเข้าสู่หอออฟเฟนแล้วนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่ายังไม่ว่างมารับนะฮะเนื่องจากติด ถ่ายหนังเนะ้อถ่ายหนังก็ขอเลื่อนไปก่อนนะครับผมอาจจะเป็นปีหน้าเนาะแล้มักกล้ามใหญ่นะครับผมดิแอนิมอลบา Tista เป็นอดีตแชมป์โลก WWE รวมถึงแชมป์ World Heavyweight ด้วยนะฮะแชมป์แท็กทีมคู่กับปาริสฟร์เนาะคู่กับเรเมสซิโอก็เคยเป็นนะฮะ ดูลายสักสีสันสวยงามนะครับผมปัจจุบันประกาศรีไายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยแมช์สุดท้ายก็เจอกับท r ิปเป H เฮชเนาะอย่างที่ทราบกันนะครับผม <S <S มาเปิดตัวล้วฮะ นรูปร่างนี่ทอพัดพอเวียงเลยนะครับผมสำหรับบาติก้ากับบ็อกเลสเนอร์295ปอนด์นะครับผมน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันเลยเนาะนี่เกือบเกือบ300เหมือนกันนะฮะรูปร่างใหญ่โตพอพัดพอเวียงนะฮะ เป็นอดีตแชมป์โลกหลายสมัยเหมือนกันนะสำหรับบ็อกเลสเตอร์ปัจจุบันเหมือนกับว่าไม่ได้ต่อสัญญากับ w w e แล้วนะฮะเหมือนกับว่าถ้าดับเเรียกตัวเมื่อไหร่ก็พร้อมกลับมาเมื่อน,นั้นนะครับผมตอนนี้เป็นสัญญาใจกันอยู่เนาะสำหรับบล็อกเลสเตอร์อดีตแชมป์โลกหลายสมัยเหมือนกันฮะ โอเคสําหรับใครที่อยากให้ใครเจอใครก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะถ้าแมทไหนมีคนอยากชมเยอะก็จะจัดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะวันนี้มาเล่นอสูรร้ายเจอกับสัตว์ป่าก่อนนอนเลยเฮะ้ เริ่มป้ามฮะโค้ดไลน์หลบได้เจอดีดีบล็อกอุ้ยบล็อกคุบกล่อนเลยแล้วก็ยังไงฮะมีพอบาร์ติสตาบาร์ตาก,กิ้งหลบกิก้งหลบกิก้งหลบเออฮะกิ้งหลบได้ชโชกใส่บล็อกสิชโชกอีกชโชกอีกชิ้มมุมละเอาหัวไป โคกระติกันคนดูแม่บล็อกบล็อกหน้าความเป็นเหมือนกันนะฮะก็คือบล็อกก่อนทูบหลังทูบอีกงนี่อาจจะทั้งแต่อันก็เอาบล็อกแก้ได้เฟาดกันฮะฟาดกันใบตาผักออกไปก่อนโค้ชไลน์เอาหลบได้บล็อกหลบได้ไปหน้าใบต้าจับขาได้เหมือนกันแล้วก็หักขาซิไปอีกจับบล็อกเลยเตอนลุกขึ้นมาไปไป เตะอัปปะครับโชกสี่ตัหวัวมงครัโคสไลอาจจับเพลินตะเคลินไปเอาไปอ่าใบตาจับยกทู่เมื่อกี้หลบแต่ทู่มาบล็อกเลยเลยกริ่งลงมาก่อนฮะเฮ้บางสิตาเก,ก๊กจะเห็เก๊กเลยเก๊กเลยมาบล็อกเจอโชคไม่โดนโชคอีกไม่โดนเจอไอ้อะไรตัวเขาอาจตัวชันแขนเวียงบล็อกเล์ยังไงไปไหนจับนี่นกันเรา ไซวอล์กแบ็กเบเกอร์นะฮะโดยบาติสตาพยายามบาติสตาเอ็นมั่วมั่วกระทืบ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 ก่อนกระทืบอีกกระทืบอีกกระทืบอีกจับบ็อกเซิร์ฟเลอร์โยกขึ้นมาเวียงอาจจะรีเวิร์สอาจจะเทิร์นบัคเกิลอะไรเล่าบาติสตากระแทกเอาไหล่กระแทกโถอีกกระทืบ แหมแล้วเอาเข่าดามหน้าฮะเออกดจะบล็อกเลยนี่เดี๋ยวลงไปด้านล่างแมตชนี้ไม่มีกฎกติกานะครับผมอ่าบาซิตา้ามีเสียงเชียร์บาซิต่านะเอาไมา้ดาบเกนโดมาแล้วแล้วยังไงฮะตีตีที่ท้องตีท้องตีท้อง,องมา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 ,มาอีกมา บาติต้าไปีเอาเจอซอกแล้วก็บิดกับเตะกลางหลังอุ้ยบ็อกเลนเตอร์จับบาติต้ายกขึ้นมาอีกฮ้ฟนี่โคสไลน์หนึ่งโคสไลน์ร่วงมาเลยครับบ็อกเลนเตอร์นี่ใหญ่เหมือนกันนะฮะอะไรเราแกะเฮดบาดโดยบาติต้าจับบาติต้าวียังบล็อกเข้าเชื่อแล้วก็ยกขึ้นสปายบาสเตอร์แล้วก็จับกดเลยกรรมการนับเร็วหนึ่ง สองอูอยังยังยังบ็อกบอกรีบไปไหนบต้างงเลยเฮ้ยแหมสปายบัเตอร์แล้วยังไม่ยอมฮะจากบล็อกยกขึ้นมานองใหญ่พอกันอวีองร่วงเวทีลงไปอาจติดตามผลงานนะบาร์ต้า,ตาและยังไงอาเปิดโต๊ะคุ้มรันยายแล้วฮะนี่เปิดแล้วเอาจอทีวีทุ่มลงไปมามามาตรียมตรียมตรียม,มาเจ้าบล็อกลุกมาช้านะักอันนี้ บล็อกเลเนอร์ลากคอมาแกบล็อกเลเนอร์ runner, สอกอะไรเราไม่ยอมไม่ยอมสอกกระแทกไปอีกเหมหมือนหัวเลยจับบาติต้าอะไรลา่าบาติต้าเวี่ยงกับกระแทกขอบเวทีเข้าไปมาๆมา,มาจับเวี่ยงอาจกับโต๊ะผู้บรรยายมานี่จับบาติต้าจับบล็อกลากมานี้จับบล็อกเลเนอร์โยกขึ้น อะไรเราจะเหวี่ยงขึ้นโต๊ะบ็อกไม่ยอมะอะเวียงขึ้นเวทีไปก่อนแล้วกันบาซิต้ามาขึ้นไปตามผลงานเดี๋ยวเล่นงานบนเวทีก่อนเก่าการทุบเข้าที่กาลางหลังบ็อกเลสเตอร์มาจับยกขึ้นเข่ากระแทกเข่ากระแทกเข่ากระแทกหน้าอ่าบาซิต้าลงไปทำาะไรด้านล่างเวทีแมลงมาข้างล่างดีมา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 เล่นอยู่ข้างล่างดีกว่ามา เอาไปตบป๊อปเอาของใต้เวทีดีกว่าเมื่อกี้ดาบเคนโด้แล้วนะฮะวันนี้เมื่อกี้อันนี้เออเอาเอาก้าอี้เหล็กมามามา,มารอด้านล่างแนละ้บล็อกาบล็อกตามลงมานะฮะตีเขาที่กลางหลังโอ้ยปีท้ยบล็อกโดนโดนแล้วบล็อกกลางหลังอีกว่าไม่โดนแหมเอาเก้าอี้นวดไปก่อนแล้วฮะจ,จะจับบล็อกเลนเนอร์ขึ้นมาจะเอาอาจกับโต๊ะพื้นยหญ่ให้ได้ แล้วยังไงฮะอ่าจับบล็อกขึ้นโต๊ะผู้บรรยายไปแล้วยังไงยังไงยังไงไปเสียบเข้าร็อกโยกขึ้นบาอิต้าบอมอัดกับโต๊ะผู้บรรยายอุ้ยแค่บล็อกโดนแล้วฮะนิ่งหมดแล้วฮะบล็อกเหวียงเอาบล็อกแก้ได้เวี่ยงขึ้นไปเอาไว้เป็นไลท์เลยคะับบล็อกบล็อกบล็อกฟื้นตัวแล้วหยิบตัวอี้ขึ้นมาแล้วเฮ้ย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 บล็อกฟื้นตัวไวมากฮะ ไปยี่หตีกลางหัวเลยไปเาวีบล็อกบล็อกคือโอ้ตีท้องตีท้อง<ต>แล้วก็พลิกกลับจับกดเลดยฮะนับยางยางบาฮตาบอกลางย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 างเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นกระทืมพ้อที่กลางหลัง <Ki> บาติต้าบล็อ,อ,บอกจับบาิต้านั่งแล้วก็ยังไงจับโยกขึ้นตะเกียกตะกายกาโยกขึ้นมาแล้วอะไรเราบาฮิต้าตุยท้อง เอาเวี่ยงเจอบล็อกแก้ได้แก้ได้โชกใส่ใบตาโชกอีกโชกใบตากลิ้งรถใส่ใส่บล็อกคูปอีกจับคอนเทนเนอร์เอาจะยามไปกสองเจอเขาาบล็อกเลสเตอร์จับใบตาโยกขึ้นฟาดกับเชือกฟาดกับเชือกแล้วก็จับขวดให้บาติต้าโดนล 1, 2, แล้วหนึ่งสองยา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 งบล็อกเลสเตอร์บอกโอ้ยอึดเหมือนกันนะแกเนี่ย ยงัยงยงังยังจับบาซิต้าโยกขึ้นมาและยังไงเจอแกสีเตะอ่าบล็อกก็เตะคืน,นไม่ยอมโชกส่โชกเอาเอาหาคอฮะหาคอเอาเปท่าหาคอไว้ต้ายอมไม่ยอมไม่ยอมไม,ม,ม,ม่ถือเดืดเดืดใจเย็นใจเย็นใจเย็นพยายามแก้พยายามแก้แก้ได้ไหมแก้ได้อจับบล็อกโยกขึ้นเวี kh, ยงไปยืนได้ยืนได้โชกไม่โดนเจอบล็อกล็อกคออีกรอบนึง ทุ่มข้ามสะโพกไฟนี่โอ้ยขอเชิงเชียนใจบาซิตา้าบอกวจับไม่ไหวแล้วโชกอีกโชกบาซิต้าบอกอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้จับยกขึ้นแล้วก็พาวเวอร์สแลมพาวเวอร์สแลมนำล่องมาแล้วโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยครับบาซิต้าชักเหนื่อยบล็อกนี่อึดหลือเกินตัวแดงแล้วยังไม่ยอมไปเอาบล็อกกลิ้งหลอกระถุงสิแล้วก็ยังไงฮะ ดีดีทีเอาหัวแตกบล็อกหัวแตกในขอแบ่งกล้ามโชว์บ้างในเมื่อกี้แบ่งแบ่งกล้ามนะฮะกระทืบใส่บล็อกกระทืบดีเดี๋ยวเดี๋ยวลงขอลงไปด้านล่างเวทีก่อนแม่เก้าอี้นี่มันเบาไปขอบันไดเหล็กแล้วกันนะฮะบาติตตาบอกมาบันไดเหล็กไดเหล็กขึ้นมาแล้วฮะบาติตตาเอามันไดเหล็กขึ้นมาแล้ว มาตั้งหลักนี่บันไดเหล็กกระแทกแล้วก็กระทุ้งอาบล็อกหลบได้ไม่เป็นไรอีก,กบล็อกแย่งบันไดเหล็กฮะม่ยอมอาผลักบให้ต้าเอาไว้ทิ้งบันไดเหล็กแล้วก็เวียนเล่นเชือกเอ้าฮึดสู้ฮะบาิต้าบอกอะไรเราฮึกสู้เหรอกับเสียบยกขึ้นแล้วก็บาฮิซ่าบอมไปเ,เออเมื่อกี้เป็นสกิลแบบสัตว์ป่านะผมน he, ี่เบ่งกล้ามโชว์ฮะบล็อกนิ่งไปแล้ว แล้วก็จับกดบล็อกเลนเนอร์ทันทีฮนะนับหนึ่งสองยังเออเอเอเฮ้ยยกไหลขึ้นได้ฮะโอ้คือมือก็ชนะแล้วเดี๋ยวโอ้ยมามาชักเหนื่อยชักเหนื่อยอย่างไรต่อเดี๋ยบาติสตาเอาเก้าอี้ดีกว่าตีเอาบล็อกกลิ้งโลบตีเอาบล็อกจับได้น,นี่เราก็แท็กหน้าบาติสตาไปดิแล้วก็เจลมอนซูเพกครับซูเพกซิตี้ไปเลยฮนะ ยุ้ยโค้ชไล่หงายไปเลยเอากริ้งหลบได้เหมือนกันนะบัตต้าโคสชไล่คืนโคสชไล่คืน,คคนไปเขาที่กลางหลังนี่กระพือกระพือกริ้งหลบบ้างฮับล็อกบล็อกมาแล้วก็ขึ้นมาตั้งหลักมาใหม่ฮะตั้งหลักมาใหม่แล้วเจอสเปียสเปียมาเดี๋ยวขอบัตต้าบอมอีกทีนะไม่ขึ้นไม่ขึ้นมา เพืนมาด้มาจะใส่บาติสตาบอมซ้ำอีกทีฮะบาติสตามาไปแล้วก็เสียบเข้าร็อกยกขึ้นบาติสตาบอมรอบที่สองแล้วก็จับกดเลยเรียบร้อยฮะหนึ่งสองอย่างเลยอ้าวบาติสตาบอกอะไรว่าสองรอบเลยน,นับอะไรเนี่ยโหเถียงกรรมการเลยฮะบล็อกเลนเนออึดเหลือลเกินเอาไมคเแคนโดมาตีเอาหลบได้บล็อกจับ ตีกับหูแข็งแกร่งเลยเกินนะบล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวบาฮิต้าชักสุดตีเขาที่กลางเรอโอยงายเลยนะไปีอากิงหลบได้อะไรเราตายีนะกเกอตอีมากนะบอกบ,บาฮิต้าตาีจับโยกขึ้นมาจับบล็อกเวียงแล้วก็ใส่ไซส,สแ์แสลมแล้วก็จับกดเลยฮนะกรมการนับหนึ่งสองย่างโอ้โหเฮ้ยอะไรวะลุกขึ้นเฉยเลย บาติตาบอกปวดหัวเลยป,ปดหัวเลยอะไรละจับจับแบกขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เดี๋ยวเยแก้แก้แก้เจอเอฟไฟดื้อเลยฮะบาติสตากรรมการนับจับกดหนกดทันไหมสามโอ้โหกดแก้ไม่ทันนะผมโอ,อ้ผู้ชนะได้แก่ บ็อกเลสเนอร์ในหัวแตกไปแล้วครับบ็อกเลสเนอร์ ner, โดนดีดีกับเก้าอี้ไปก็เป็นบ็อกเลสเนอร์นะครับที่แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับผมบาติสต้าก็ไม่สามารถเอาชนะได้ะครับผมหนหูดิมีเลือดออกหู <S <S ด้วยฮะก็โอเคผมเป็นยังไงกันบ้างกับบ็อกเลสเนอร์เจอกับบาติสต้านะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซัสบสไครต์เป็นกําลังใจให้กันด้วยะครับผมสำหรับวันนี้ผมและก็ปาบ็อกเลสเนอร์ก็ต้องขอลาไปก่อน,นะครับผม so <San> what